วัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้ามาพ้อกับลำไยและกับน้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคน อ่ะน้องเพนเน่สวัสดีทุกคนหน่อยแล้วลูก สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูอะไรคะ ตอนนี้หนูกำลังจะนอนนะ <laughs> พอดีจะนอนสิได้เวลานอนนะคะทุกคน บ่ายโมงครึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าลำไยเอาเพิ่นมาถ่ายคลิปก่อนนะคะ มาทักทายท่านผู้ชมก่อนนะคะ เพราะว่าแล้วเบิ่งเพิ่นยังสิตาใสอยู่ไหมคะทุกคนยังเล่น เล่นนั่นเล่นนี่อยู่นะคะ ให้เพิ่นแบบว่าพุ่นละง่อมพุ่นละค่ะทุกคนนะเดี๋ยวเบิ่งเสียงหมาเห่า หืมอยู่ไหนเห่าอยู่ตรงไหน หืมหมาเห่าอยู่ตรงไหนลูก หืม หนูเล่นของเล่นค่ะ มาอัปเดตค่ะ น้องเพนเน่เล่นของเล่น นู่น จับของเล่นเป็นแล้วเด้ค่ะทุกคนนี่ มาอัปเดตเนาะค่ะเนาะ อ้ายไปรับของแน่ รับของรับของ พี่อยู่ทางพี่ ทางพี่ทางพี่พี่เอาเงินไปนำ เนื้อกระเป๋าสีดำจักบาท จะสั่งเอียง กระเป๋านั่นน่ะกระเป๋า เพิ่นเดียวเบิ่งพ่อเพิ่น พอดีค่ะทุกคนพอดี <laughs> ของเพิ่นมาเพิ่นมาส่งของไอ้ชายกำลังไป เอื่อย เอื่อย <laughs> มาหน่อย เฮ้ย เป็นไงเนี่ยนะคะทุกคน จะได้เวลานอนแล้วพอดีเพิ่นมาส่งของพอดีกับทุกคนแบบว่า กลับมากับเพิ่นนั่น นี่เนาะค่ะเนาะอิหยังก็เขาเอิ้น <laughs> เพิ่นกำลังถ่ายคลิปเพิ่นก็มาส่งของจั่งซี้นะคะ เลยให้อ้ายชายไปรับ ถ่ายบรรยากาศ แบบเรียวๆเลยเนาะค่ะทุกคน ไปไหนเว้ย โอเคไหมอาเบเน่ยิ้มหวานไหมวันนี้อารมณ์แบบ ไม่ดีเลยใช่ไหมนี่ตาแป๋วแหววเนี่ย จะนอนแล้วหนูจะนอนแล้วใช่ไหม จะนอนแล้วเหรอ หนูจะนอนแล้วค่ะ เบนเน่จะนอนแล้ว ไหนรอดูดิว่าพ่อสั่งอะไรมาให้หนู ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานแล้วก็ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานแล้วก็ยิ้มหวานหวาน ตาแป๋วแหวว ตาแป๋วแหวว ตาแป๋วแหววแล้วก็ตาแป๋วแหวว หมาน้อยเอ้ยหมาน้อยเพนเน่ หมาน้อยเพนเน่มาทักทายทุกคนค่ะ มาทักทายทุกคน โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็ได้มาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพอหอมปากหอมคอนะคะมาอัปเดตชีวิตนะคะมาทักทายนะคะพาน้องเพนเน่มาทักทายมาสวัสดีทุกคนเนาะค่ะ ค่ะลำไยขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยและกับน้องเพนเน่เนาะค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายน้องเพนเน่บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย